ถ้าแว่นหักเราควรทำยังไง ก่อนไปฟังสาระดีๆ ข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ ให้ร้านแว่นปันสุขของนางด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าแว่นเราหักให้พยายามเก็บชิ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ ให้เราเก็บมาให้หมดนะคะ ถ้าถามว่าแล้วเราจะประคองแว่นยังไงใช้ได้ก่อน ห้ามทากาวนะคะ อย่าทากาว ไม่ว่าจะเป็นกาวร้อนหรือว่ากาวตาช้างห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ให้เราใช้สกอตเทปหรือว่าเทปกาวพันมาพยุงมาให้ทางร้านนางดูแลก่อนนะ หรือว่าถ้าไม่มีสกอตเทปก็ใช้เป็นด้าย ใช้เป็นลวดเล็กๆก็ได้พันมาก่อนนะคะ พยายามอย่าใช้กาวเพราะว่าที่นางไม่ให้ใช้กาวเพราะว่าอะไรรู้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ากาวอ่ะ สมมติว่ากาวตาช้างมันติดมือเราใช่ไหมคะ พอมันติดมือเราแล้วเราก็จะมาสัมผัสแถวบริเวณหน้าเลนนะคะ พอเราสัมผัสบริเวณหน้าเลนแล้วอ่ะ มันก็จะทำให้ กาวมันติดอยู่กับเลน แล้วเราไม่สามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดออกได้นะคะ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย